สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ อะไรที่ทำให้คนอื่นชื่นชอบและรักคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัว ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ L R F Q U G C อะไรที่ทำให้คนอื่นชื่นชอบและรักคุณ ทัศนคติค่ะ คุณมี mindset ที่ดีมากๆ เป็นคนที่ใจกว้าง รับฟังคนอื่น ไม่ดูถูกใครนะ เป็นคนที่ให้เกียรติเคารพผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะมาจากไหนนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอ่อนโยน ไม่เหยียดใคร สายตาที่คุณมีกับคนอื่นน่ะ มันเป็นสายตาที่เป็นพลังงานที่ดีนะ เหมือนเขามองสบตาคุณน่ะ เขาก็รู้ว่ามันมีความจริงใจอยู่ในนั้น มันมีความงดงามของหัวใจอยู่ตรงนั้น ฟังเวลาคุณพูดเขาก็รู้ค่ะว่าลักษณะคนพูดแบบเนี้ย ความคิดความอ่านเป็นยังไง ตัวตนที่แท้จริงอ่ะเป็นยังไง คนจะชอบคุยกับคุณนะ แล้วเหมือนได้ฟังในสิ่งที่คุณพูดอะ สิ่งที่คุณพูดบางทีมันเหมือนเป็นการ รดน้ำอะ รดดอกไม้ก็ได้ ทำให้แบบดอกไม้มันสดชื่นมีความสุขอะ ลักษณะคุณเป็นแบบนั้น คำพูดของคุณน่ะทำให้ ผู้คนมีความสุข ทำให้ความทุกข์ของใครบางคนหายไป บางทีคุณก็พูดให้สติให้ปัญญากับเขา ถ้าเขากำลังสับสนและหลงทางนะคะ หรือถ้ากับบางคนนะ เริ่มจะเผลอตัวลงต่ำ ไปในทาง dark ๆอะไรอย่างเงี้ย คุณสังเกตไวนะ คุณคอยดึงคนอื่นได้นะคะ ไม่กลัวที่จะพูด ไม่กลัวที่จะเตือนนะ เรื่องไหนที่มองแล้วว่าทำแล้วถูกต้องอะ คุณยินดีทำ แม้ว่า ตอนแรกคนอาจจะไม่ชอบ คนอาจจะเกลียดอะ แต่ถ้าเขารู้ว่าลึกๆอะ คุณมีเจตนาที่ดีอะค่ะ เขาจะหันกลับมาขอบคุณทีหลังด้วยซ้ำ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็ดีมากนะ คุณมักจะมีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่ เหมือนเป็นไอเดียดีๆอ่ะ ถ้าคุยเรื่องการเรื่องงานโอ้โหสนุกมากเลยนะ อะไรที่เป็นแบบของใหม่ๆอ่ะ คุณจะแบบสนใจแล้วก็ เหมือนมีความรู้ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย คือถามอะไรก็รู้อ่ะ เหมือนเป็นอากูนะ <laughs> ถามได้ตอบได้นะคะ แล้วตอบสนุกคุยสนุกนะ อีกอันหนึ่งที่ทัดใจผู้คนเราคิดว่าคุณเห็นคุณค่า คุณเห็นความสามารถพิเศษในตัวคนอื่น ทั้งๆที่เจ้าตัวเขายังไม่เห็นนะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในความเป็นคนอะ เชื่อมั่นว่าคนพัฒนาได้ เชื่อมั่นว่าคนมีความสามารถ เชื่อว่าทำดีแล้วจะได้ดี อะไรทำนองเนี้ย ความรู้ของคุณมีเยอะนะคะ มีความรู้ บางคนอาจจะมาจากประสบการณ์ หรือว่าบางคนอาจจะแบบเป็นคนชอบเรียน ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังก็ได้เนาะ ความรู้ของคุณมักจะ เหมือนเป็นอาหารสมองของผู้คนอะ ฟังแล้วเกิดไอเดียแบบ เออเนาะ เรื่องนี้ก็ดี เรื่องนั้นก็ดี ฟังแล้วจะได้เหมือนความรู้มาประดับ ฟังแล้วเหมือนต้องได้อะไรสักอย่างอะ ถ้าคุยกับคุณกลับมาเหมือนเขาจะต้องได้อะไรสักอย่าง ได้ความรู้ ได้ความรู้สึกที่ดี ได้สติ ได้เห็นความจริงใจของคนด้วยนะ คือบางทีด้วยความที่ บางคนจะเหมือนติดเกรงใจอะ จะไม่ค่อยกล้าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แต่คุณจะกล้าพูด แต่สิ่งที่คุณพูดอะ ค่อนข้างจะต้องเกิดประโยชน์กับผู้ที่ฟัง คือไม่ใช่พูดตรงแต่ทำให้คนอื่นเสียใจ หรือว่าแบบ พูดแซะพูดเสียดสีนะ แต่แบบเหมือนบางเรื่องเหมือนคุณมองแล้วแบบ เอ๊ะ เรื่องนี้ถ้าพูดกับเขาแล้วเขาน่าจะได้ประโยชน์นะ เช่น เรื่อง การแต่งตัวก็ได้ค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม ถ้าคุณมองแล้วคุณรู้สึกแบบ เอ๊ะ คนนี้ถ้าเขาใส่เสื้อผ้าโทนประมาณนี้สีประมาณนี้น่าจะดี คุณจะบอกนะ บางคนก็อาจจะเฉยๆ อยากแต่งอะไรก็แต่งไปเถอะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้เก็บรายละเอียดของผู้คนนะ แต่เหมือนคุณจะเป็นคนชอบดูอะ ชอบดูคนชอบประเมิน ชอบมีอะไรดีๆ แล้วเอามาบอกคนอื่นนะ เหมือนไปเรียนรู้อะไรเรื่องนี้มาก็จะเอามาเล่า เอามาแบ่งให้คนอื่นได้รู้ได้ฟังเหมือนกัน ได้รู้ได้เห็นเหมือนที่ตัวเองเห็นนะ เป็นคนที่แบบเหมือนโลกกว้างเนาะ ศึกษาโลกภายนอกตรงนั้นตรงนี้ที แล้วก็มีของดีๆก็จะตื่นเต้นก็อยากเอามาเล่าเอามาแบ่งปันให้คนที่อยู่รอบข้างได้รู้ได้ฟัง เป็นคนที่แบบ <laughs> เวลาใครเล่าอะไรให้ฟังเหมือนจะแบบ ถ้าเขาเก็บเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นี่ทำอะไรหลายอย่างได้เลยนะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แบบมีโอกาสรวยไปด้วยกันได้เลยนะ คุณเป็นคนมีความรอบรู้นะ รอบรู้แล้วรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วย The Moon เก็บความลับเก่งใช่ไหม น่าจะมีคนมาเล่าความลับให้ฟังเยอะ หรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายให้ฟังเยอะ คุณถ่ายทอดพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นน่ะ แล้วก็ซึมซับความทุกข์ของผู้อื่นย้ายมาไว้ที่ตัวเองได้ด้วย เหมือนเวลาใครมาคุยกับคุณอ่ะ เขาพูดแล้วเขาจะสบายใจ เดินตัวปลิวกลับไปเลย และคุณอ่ะจะเอาสิ่งที่เป็นความทุกข์หรือว่าเรื่องที่เขาเล่ามาเอามาตึกตอง เอามาคิด เอามาวิเคราะห์ต่อว่าคุณได้อะไรจากเรื่องนี้ เป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ เป็นผู้พูดที่ดีด้วย แต่เป็นผู้ฟังที่แบบชนะเลิศสุดๆ เก่งในเรื่องของการฟัง ฟังในเสียงที่เขาพูดและไม่ได้พูดออกมา เวลาคุณมองตาคนอ่ะ คุณจะเหมือนจับความรู้สึกของคนได้อ่ะ คนนี้กำลังมีความทุกข์ คนนี้ปิดบังอะไร คนนี้คิดไม่ค่อยซื่อกับคุณสักเท่าไหร่ คนนี้มีจิตริษยา เหมือนมองแววตาคนออกเนาะ คนไม่ค่อยกล้าสบตากับคุณ หรือว่าต่อให้สบตาเขาก็ไม่ค่อยรู้หรอก เพราะคุณก็ไม่ได้แสดงออกว่าคุณรู้อะไร แต่เหมือนลึกๆแบบเหมือนรู้อะ รู้มองคนออกจากสายตา คุณให้ความรู้สึกอบอุ่นกับผู้คนนะ เวลาเขาอยู่ใกล้อะ เขาจะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกปลอดภัย เป็นพลังงานที่ดีอ๋อ Ten of Swords Ten of Swords ความทุกข์ ความไม่สบายใจ เรื่องราวปัญหา ของใครก็ตาม ถ้าคุณมีโอกาสช่วยเหลือนะคะ คุณช่วยเหลือสุดจิตสุดใจหมดแม็กเลยนะ เป็นคนที่ยินดียอมรับในความทุกข์ของคนที่ตัวเองรัก คือแทบจะเอามากอดไว้แทนเลยอะ เรียกเป็นแบบ number one ของ The Bag ก็ได้นะ อารมณ์บางทีบางครั้งเหมือนแบบ รับความทุกข์ของทุกคนไว้จน ลืมไปเลยว่าเราต้องมีความสุขบ้างอะคือมองเห็นตัวเองเป็นคนท้ายๆเลยนะความสุขของคนอื่นจะมาก่อน คุณไม่ค่อยนึกถึงตัวเองอะความสุขของคนที่คุณรักมักจะมาก่อน ความทุกข์ของคนที่คุณรักก็เช่นกันถ้าได้รู้ว่าเขามีความทุกข์อะคุณจะช่วยเหลือแบบ เต็มกำลังและบางทีก็เกินกำลังด้วยซ้ำไป ดีนะเป็นคนเก่งเป็นคนหาเงินได้ คุณก็จะบริหารจัดการได้คือแบบไม่ได้หามจนล้มอะแต่ก็คือแบบสะบักสะบอมพอตัวเลยนะ แต่เดี๋ยวคุณจะมีบทเรียนแล้วก็มีขีดจำกัดของคุณเอง ว่าแต่ละคนให้ได้เท่าไหร่ คือถ้าเรียกว่าถ้าจะกตัญญูกับใครอ่ะคุณก็จะกตัญญูเป็นอย่างถูกวิธีเนาะ แต่ความกตัญญูของคุณมีมากนะคุณเป็นคนที่รู้คุณคนน่ะ ใครทำความดีใครเลี้ยงดูใครป้อนข้าวป้อนน้ำมาใครให้ความรู้ใครให้อะไรมา คุณมักจะกลับไปตอบแทนผู้คนเหล่านั้นเสมอ ความกตัญญู จะทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้า มันอาจจะดูก้าวช้าในตอนแรกอะ แต่หลังจากที่คุณ ชดใช้หรือว่ากลับมาให้กลับมาตอบแทนเสร็จอะชีวิตของคุณจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเหนื่อยตอนแรกแป๊บหนึ่งเหนื่อยกลับมาช่วยครูบาอาจารย์หรือคนที่คุณรักแป๊บหนึ่งแต่ความสามารถของคุณมีเยอะกว่าคุณจะผ่านมันไปได้ทั้งหมด เป็นคนไม่ลืมบุญคุณคนเนาะ จดจำได้ว่าตัวเองเคยได้อะไร แล้วก็ได้ดีก็จะกลับมาตอบแทน ชีวิตคุณจะก้าวหน้ามากๆ โอ้ my god Ten of Cups เนี่ยเป็นคนรักครอบครัวมากจริงๆ ชีวิตคุณจะก้าวหน้ามากๆเลยนะ สัญลักษณ์เด่นๆของคุณนี่คือ เป็นที่สุดของความกตัญญูเลยอะ คุณจะดูแลครอบครัวแบบดีเยี่ยม ดีสุดๆไปเลย ทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัยใต้การบริหาร ใต้การดูแลของคุณ คุณจะจัดการแก้ปัญหาผู้คนที่อยู่รอบข้างได้ดีนะคะ มีใจรักคนอื่น แต่นี่แหละคุณจะได้สร้างสมบารมีก็ตรงนี้แหละ รักดูแลครอบครัวของตัวเอง ผู้มีพระคุณอย่างถึงที่สุด บุญก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวคุณอย่างท่วมท้นเช่นเดียวกัน คู่บุญบารมีของคุณก็ชอบคุณตรงนี้นะ ชอบที่คุณดูแลครอบครัวของตัวเองได้เป็นอย่างดี ชอบที่คุณมีความเสียสละทำเพื่อผู้อื่น เห็นความสุขของคนอื่นมาก่อนตัวเอง เขารักที่คุณเป็นคนใจดีมีเมตตาปราณีใจกว้าง พร้อมให้คนอื่นเสมอ พร้อมเสียสละได้เสมอ เป็นคนที่วันหนึ่งคุณจะสร้างชื่อเสียงตำนานไว้ให้กับที่ที่คุณมาหรือที่ที่คุณอยู่นะคะ ไปไหนคนจะจดจำได้ว่าคุณเคยทำอะไรไว้ คุณไปไหนคุณก็จะไปสร้างตำนานนะ จะทำอะไรบางอย่างจนผู้คนกล่าวขานกันไว้เลยว่าแบบเนี่ยคนเนี้ยมาจากตรงนี้ มาจากตระกูลนี้ มาจากนามสกุลนี้ เป็นคนที่ทำความดีแบบนี้แบบนี้ เป็นคนที่มีความดีเป็นเกียรติบัตรเกียรติคุณติดตัวติดชีวิตคุณไปคุณไม่ได้ร้องขอนะ แต่คนอื่นเขายกย่องเขาให้เกียรติคุณแบบนั้นนะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย